พาพี่นัทไปเจอคุณพ่อแล้วยังไงบ้าง
อ๋อ เออจริงๆก็ก็ไปทานข้าวนะคะ แต่ว่าด้วยด้วยด้วยความบังเอิญเพราะว่าบังเอิญน้องสาวของคุณอ้ำเขาจะแต่งงานนะคะก็เลยแบบว่าไม่ไม่คงมีไม่ไม่มีโอกาสได้ไป
ค่ะ
ก็เลยว่าเออนัดทานข้าวแล้วกันแค่นั้นเองค่ะ ก็จะมีไปหลายคนเหมือนกันค่ะ
ครอบครัวอ้ำน่ารักไหมคะ
ก็น่ารักดีค่ะ สวยหล่อทั้งครอบครัว หมายถึงว่าแบบเออก็เพิ่งเคยเจออะค่ะ
สนิทกับน้องสาวพี่อ้ำไหมคะ
อ๋อเพิ่งเพิ่งเคยเจอกันค่ะเพิ่งครั้งสองครั้งเองค่ะ
เขามีแบบชมชมนัดให้ฟังไหมอะไรอย่างเงี้ย
ก็ก็ยิ้มยิ้มนะคะยังไม่ได้มีชมอะไรกันต่อหน้าไม่มีอะไร
เห็นว่าเขาปลื้มพี่นัทมากเลยนะครอบครัวพี่อ้ำอะไรเงี้ย
อ๋อค่ะ ก็ดีค่ะขอบคุณค่ะ
เปิดตัวเรียกว่าตอนนี้เรียกว่าเปิดตัวมากขึ้นไหมคะเพราะว่าไปเจอครอบครัวเขาแล้ว
ก็อืมก็เหมือนกับว่าก็ มันเป็นธรรมดาเนาะก็คือแบบว่าพอรู้จักกันก็มีมีไปมาหาสู่บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็ไม่มีอะไรเสียหายอะไรอะค่ะ ก็ก็โอเคไม่มีอะไร
ความความสัมพันธ์นะตอนนี้
ใช้คำว่าแฟนได้หรือยังคะ
อุ้ยยัง <laughs> อย่าพึ่งเลยค่ะใจเย็นๆนะคะ ก็น่าจะถือแบบตอนนี้คืออยากจะใช้ชีวิตแบบอยู่กับปัจจุบันดีกว่าเนาะก็คือไปเรื่อยๆแบบว่าไม่ไม่อยากใช้คำจำกัดความไม่อยากมีอะไรคือแบบว่าเป็นเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันคือเอ่อเขาเรียกว่าอะไรมีคุยกันได้ แล้วก็ไม่ได้แบบไปไปตามกระแสของอะไรทั้งนั้น ก็คือแบบค่อนข้างจะธรรมดาเรียบๆง่ายๆนะไม่หวือหวาอะไร
ค่ะ เห็นเห็นว่าเอาดวงไปดูแล้วว่าแบบจะแต่งแต่งงงแต่งงานอะไรเงี้ยค่ะพี่นัท
โอ้ยไม่ไม่มี <laughs> ไม่มียังค่ะยังค่ะไม่เพราะว่าจริงๆแล้วเรื่องอย่างที่บอกการแต่งงานไม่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 สำหรับนัทณเวลานี้มันไม่ได้สำคัญอะไรเท่าเท่าไหร่แล้ว
มี คิดที่จะแต่งงานรอบสองไหมคะพี่นัท
อืมไม่
ไม่เลย
ไม่ไม่ไม่ได้คิดอะไรเลยเกี่ยวกับเรื่องของของของการใช้ชีวิตคู่แบบแบบแบบนั้นที่ลงเอยด้วยการแต่งงานนะคะ เพราะว่าก็ก็ก็เคยผ่านมาแล้ว เพราะฉะนั้นก็เลยไม่ได้แบบว่ารู้สึกว่าจะต้องมีอะไรมากมายอะค่ะ ก็คือใช้ชีวิตไปเรื่อยๆเรียบๆอะค่ะ
บอกว่าเวลาพี่อ้ำไปดูดวงชอบเอาดวงพี่นัทไปดู
ไปดู
พี่ชอบมากเลยที่แต่
ห่วงมีห่วงสวยอีก
ก็นั่นว่าจริงๆมันก็ไม่ คงไม่มั้งคะนั่นว่าจริง ๆ แล้วว่าคงไม่มีการทำอะไรแบบอะไรแบบนี้หรอก คือจริง ๆ อยู่กันให้มันเป็นปกติดีกว่านะคะไม่ได้ไม่ได้แบบว่าโอ๊ยถือฤกษ์ถือยามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ปกติดูดูดวงไหมคะพี่นัท
ตัวนัทเองมีดูบ้างค่ะ ก็คือจะดูแบบปีละครั้งนะคะ ก็คือจะดูแบบอัปเดตว่า พอจะเข้าปีใหม่หรือว่าเดือนเกิดตัวเองก็จะไปเช็คทีหนึ่งว่าปีหนึ่งโอเคต้องระวังเรื่องอะไรบ้างอะไรเงี้ยมากกว่าจะไม่ค่อยแบบจะดูให้คุณแม่อะไรเงี้ยค่ะตัวเองอ่ะเป็นหลักมาก เพราะว่าตอนนี้ก็แบบก็ก็ค่อนข้างยอมรับว่าเป็นติดก็จะห่วงห่วงคุณแม่มากกว่าค่ะ ก็คือจะเช็คของคุณแม่ของตัวเองก็ซึ่งก็ไม่มีอะไรค่ะ
หมอดูทักเรื่องความรักบ้างไหมคะ
ก็ไม่ก็ไม่เห็นพูดอะไรมากเลยค่ะ
แสดงว่าตอนนี้ราบรื่นดี
เรียบๆเรื่อยๆดีกว่าเรียบๆง่ายๆไม่ไม่หวือหวา
ค่ะ
ก็เรียกว่าไม่ได้เข็ดใช่ไหมคะถ้าจะมีการแต่งงานอีกรอบนึงยังไง
โอ้ย ไม่อะค่ะไม่ได้ไม่ได้มองเรื่องนี้จริงๆนะไม่ได้มองเรื่องของการจะต้องแบบว่ามีพิธีการหรืออะไรแล้วอะค่ะก็คือ มันเหมือนกับว่าใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันให้ดีที่สุดแล้วก็เออไม่ไม่ทำให้ใครเดือดร้อนแล้วก็อยู่แบบสบายๆแล้วก็ทำงานแล้วก็แบ่งแยกกันนะคะเพราะว่านัทเองก็มีมีสิ่งที่ต้องต้องดูแลเยอะเหมือนกันนะคะตรงนี้มันก็เหมือนกับว่าเออมันเป็นเพื่อนคุยเพื่อนอะไรไปก็โอเคแบบเรื่อยๆแล้วกัน